คิดว่าเสียงของ BLACKPINK ใครร้องยากที่สุด กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความคิดเห็นนะฮะของชาว K-POP ละกันนะครับผมตามหัวข้อเลยนะฮะไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะฮะความเห็นที่1นะครับได้ตอบกลับว่า สำหรับเสียงเราเองนะเวลาร้องตามเจนนี่ยากสุดตามด้วยลิสตามด้วยโรเซ่ส่วนพี่ซูเสียงเข้าปากเรามากสุดความเห็นที่2นะครับผม โรเซ่เราว่าร้องยากสุดในด้านของเสียงร้องเพราะว่าเสียง unique มากแต่ถ้าการแรปเราว่าลิซ่ายากสุดเพราะจะแรปยังไงให้ดู swag และดู flow ขนาดนั้นได้ ความเห็นต่อไปเลยนะครับผม ยังไม่เห็นใคร cover ท่อนเปิด Boombayah ได้ดีเลยใน PD 48 ยังพังเละ ใน PD 48 ยังพังเละเลย เอาแค่ท่อนลิสร้องเปิดยังไม่มีใครคลาสถึงสักนิดนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม เจนนี่กับโรเซ่ร้องยากสุดเราว่าเจนนี่ยากตรงที่ต้องใช้เสียงหนักแน่นพลังต้องเยอะแรปรัวๆไฟแลบโรเซ่ยากตรงที่เวลาร้องภาษาอังกฤษจะมีสำเนียงเฉพาะตัวเลียนแบบได้ยากนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ถ้าหมายถึงเทคนิคการร้องการคั้นเสียงโรเซ่ยากสุดเสียงค่อนข้างบีบอัดและร้องตามค่อนข้างยากรองลงมาคือเจนนี่เจนนี่มีเสียงทิ้งท้ายและลูกเล่นที่มีเอกลักษณ์ใครที่ทักษะการร้องไม่ค่อยดีแล้วเลียนเสียงเจนนี่เสียงมันจะดูตลกมากๆนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เราว่าทุกคนน่ะลองใครร้องท่อนเจนเพลง EQ ดิไม่ขำให้รู้ไปแต่ BLACKPINK ร้องได้เท่มากลิซ่าแรปได้เท่แบบไม่ได้แรปเท่เหมือนผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงที่ดู swag swag แบบใส่กระโปรงใส่เกาะอกรองเท้าส้นสูงแต่ทำไมมันเท่ได้ขนาดนี้โรเซ่เสียง unique มากถ้าไม่ดูเนื้อบางทีก็ไม่รู้ว่าร้องภาษาเกาหลีหรือภาษาอังกฤษกลมกลืนมากๆจีซูเสียงทุ้ม unique อีกเสียงแต่กลับเป็นเสียงที่เชื่อมเสียง unique อีก3คนเข้าไว้ด้วยกัน เพลง BLACKPINK สังเกตใครจะ cover ส่วนมากจะเปลี่ยน beat เปลี่ยนสไตล์ไปเลยใคร cover ตามต้นฉบับพังหมดเอกลักษณ์จริงเหมือนจีซูบอกเอกลักษณ์จริงเหมือนจีซูบอกเพลง BLACKPINK เป็นเพลงที่มีแต่ BLACKPINK เท่านั้นที่ร้องได้นะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ยากทุกคนเอาแค่แสดงสดเต้นอย่างเดียวก็หอบกินคอแห้งแล้วต้องร้องไปด้วยเต้นไปด้วยให้เสียงนิ่งทุกเพลงทั้งคอนกูรู vocal อย่างร้องจาก ยากง่ายมันอยู่ที่คน cover มีเนื้อเสียงยังไงมากกว่าครับแต่ของน้องลิซ่าในเกาหลีน่าจะหายากมากยังไม่เคยได้ยินผมว่า cover BLACKPINK ของไทยทำดีกว่าทุกชาติอาจเพราะมีพื้นฐานภาษาไทยในตัวทำให้สามารถเลียนแบบเสียงออกได้ อาจเพราะมีพื้นฐานภาษาไทยในตัวทำให้สามารถเลียนแบบเสียงออกเสียงได้หลากหลายกว่าชนชาติอื่น เอาตรงๆทุกคนมีเอกลักษณ์เนื้อเสียงของตัวเองหมด คือไปร้องเพลงใครก็รู้ว่าเสียงสาวๆอ่ะ อย่างจีซูเนื้อเสียงหนามีพลัง และก็มีเอกลักษณ์ในเสียงหนานั่นแหละ ฟังรู้เลยว่าพี่ซูร้อง ความเห็นต่อไปนะครับผม นี่ร้องเพลงไม่เป็น ถ้าเอาตามหูชาวบ้านแบบเรา เราว่าร้องยากหมดทุกคน เหมือน BLACKPINK คือส่วนผสมของความ unique ที่มันลงตัวพอดี เหมือนจิ๊กซอว์ที่มาจากคนละภาพต้นฉบับ แต่มันดันเอามาจับพลิกไปพลิกมา มันเข้ากันได้ดีเฉยเลย เอาจริงๆนะ ตั้งแต่ตาม BLACKPINK เราตามไปฟังเพลงเกิร์ลกรุ๊ปในวงการหลายวงมาก แต่เรารู้สึกว่าเราชอบความกลมกล่อมในน้ำเสียงของ4คนนี้ที่อยู่รวมกันมากที่สุด บางวงคือร้องดีหลายคนนะ แต่หูชาวบ้านแบบเราฟังแล้วมันออกมาน้ำเสียงโทนเดียวกัน พูดง่ายๆคือไม่ดูหน้าก็แยกไม่ออกว่าใครร้องท่อนไหนอ่ะ เรารู้สึกว่าเพลงของ BLACKPINK มีแค่ BLACKPINK ที่ร้องออกมาแล้วมันให้ความรู้สึกว่า ว้าว มีแค่ BLACKPINK เท่านั้นแหละที่จะร้องอะไรแบบนี้ได้นะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ